ฉันมันวัยชรา65เขาแล้ว
เด่นเด่นเด่นกันไหมลุง
เจอว่า
เด่นเด่นเด่นกันไหมลุง
สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะพาทุกคนนั่ง Time Machine ย้อนอดีตมาชม ละครผีไทยในอดีตที่บางคนอาจจะยังไม่เคยดู หรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก บอกเลยนะครับ แค่ title เพลงก็พาทุกคนขนพองสยองเกล้ากันแล้ว ซึ่งเราคัดมาเน้นๆ จะเป็น 5 ละครผียุคทีวีขาวดำเลยนะครับ มาดูกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง และก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องลุงลุงช่องนี้กันด้วยนะครับ และถ้าเป็นไปได้อย่าลืมหาคนมานั่งเป็นเพื่อนข้างๆคุณ หรือเตรียมผ้าห่มกันไว้ดีๆนะครับ บอกเลยว่าแค่เพลงประกอบขึ้นก็หลอนกันหัวคนหัวลุกแล้วนะครับ อันดับที่ 1 พิภพมัจจุราช
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวี ทุกวันตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ทำชั่วพยมว่าไง ส่งลงไปนรกโลกกันนะสิต้นนิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พิภพมัจจุราชเป็นละครโคตรฮิตพอๆกับละครไทยอย่างหุ่นไล่กา เนื้อเรื่องจบเป็นตอนๆ สนุกสนานน่าติดตามและประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จนอาจเรียกได้ว่าเป็นละครไทยที่ขึ้นหิ้งคลาสสิกไปแล้ว โดยเรื่องนี้ออกอากาศทางช่อง 5 เริ่มออกอากาศตั้งแต่ 21 มกราคม 2511 จนถึง 30 มกราคม 2518 ผลิตโดยรัชฟิล์มทีวี เป็นละครฟิล์มขาวดำ มีความยาวถึง 368 ตอน และมาออกอากาศอีกครั้งในระบบฟิล์มสีเมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2510 จำนวนทั้งสิ้น 86 ตอน พิภพมัจจุราชมีตัวละครเด่นดังนี้ ตัวมัจจุราชแสดงโดยสิงห์มิลินทราไสย สุวรรณแสดงโดยจรัญพันชื่น สุวรรณแสดงโดย อดินันท์สิงห์หิรัญ ยมทูตแสดงโดยเทียวทารา
ความแรงแข่งขันทำดีทำดี
มีน้ำมีไฟมีตึกงาม มองดูกายคนเด่นงามดี
เรื่องที่ 2หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาเป็นละครที่เล่นทุกเช้าวันอาทิตย์
มองดูใจสิกลับแล้วตา
หุ่นไล่กา แรกเริ่มถ่ายด้วยฟิล์มขาวดำขนาด 16 มิลลิเมตร ภาคออกอากาศทางช่อง
มองดูโลก
5 เริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2512 จำนวนทั้งสิ้น 555 ตอน โดยตอนที่ 1 ถึง 318 เป็นหนังขาวดำล้วน แล้วพัฒนามาเป็นหนังฟิล์มสีจนถึงตอนสุดท้าย เป็นละครที่ออกอากาศอย่างต่อเนื่องแบบมาราธอนกันเลยทีเดียว และมีจำนวนตอนออกอากาศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของละครไทย ในละครมีตัวละครเด่นๆคือแม่มดและหัวกะโหลกชื่อเจ้าห้อยเจ้าโหนเป็นตัวชูโรง เรื่องราวของหุ่นไล่กาในแต่ละตอนเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกัน จนนำไปสู่การตั้งกระทู้เปิดประเด็น ซึ่งแม่มดไอ้ห้อยและไอ้โหนมักจะมีความเห็นขัดแย้งไม่ลงรอยกันอยู่เสมอ จึงต้องมีการพิสูจน์ในภาคปฏิบัตินั่นเอง
มองดูกายคนเด่นงามดี มองดูใจสิกลับแล้วตาม
มันเป็น
อันดับที่ 3 สางเขียว ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยลุงกลัวมาก แต่ว่าไม่เคยพลาดที่จะดูเลย แต่ว่าการดูในแต่ละครั้งนั้น ถึงกับต้องมุดผ้าห่มดูกันเลยทีเดียวนะครับ สางเขียวเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวสยองขวัญ สร้างจากบทประพันธ์ของนิดพิงไพร ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์หนึ่งครั้ง โดยครั้งแรกถูกนำมาสร้างเป็นละครในปี 2523 ทางช่อง7สีโดยค่ายดาราฟิล์ม นำแสดงโดยยมนาชาตรี ปริศนาวงศิริ โดยเริ่มออกอากาศตอนแรกเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2523 จนถึงวันที่ 26 มีนาคม 2524
มันเป็นวิญญาณ ลัทธิพเนจร สร้างความเดือด
อันดับที่ 4 อมฤตตาลัย หลังจากเขียนกลอนและเรื่องสั้นมาหลายปี นวนิยายเรื่องแรกของคุณจินตวี ก็คือเรื่องอมฤตตาลัย อมฤตตาลัยเกิดขึ้นขณะที่เธอไปนอนเฝ้าไข้คุณแม่ที่โรงพยาบาล ความน่ากลัว ความสงบเงียบจึงเป็นวัตถุดิบชั้นดีที่ทำให้คุณจินตวีปรับเอาเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่เคยเขียนไว้คือเรื่องนางพญาพันปีมาเขียนเป็นอมฤตตาลัยแบบได้อารมณ์ความน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเป็นอย่างมาก อมฤตตาลัยก็ได้กลายพันธุ์ไปเป็นละครทางช่อง 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2518 โดยบริษัทรัชฟิล์มเป็นผู้สร้าง พระเอกของเรื่องคือคุณชัยราชพงศ์ นางเอกรับบทโดย คุณศิรดาสิริวัฒน์ โดยละครนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ด้วยบุคลิกและคาแรคเตอร์หน้าตาของพระเอกและนางเอกในสมัยนั้นเข้ากับเนื้อเรื่องและตรงกับบทประพันธ์แบบเป๊ะมากๆ ต่อมาได้ทำการรีเมคอีกครั้งเมื่อพุทธศักราช 2549 โดยค่ายโพลีพลัส
จิตส่วนตน มันร้อนรนเหมือนดังมีไฟ รมรมก่อสมนานไว้
และเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือเรื่องซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น เป็นภาพยนตร์โทรทัศน์ไม่ใช่ละครโทรทัศน์ เพราะสมัยนั้นค่ายดาราฟิล์มหรือดาราวิดีโอ ยังผลิตเป็นระบบภาพยนตร์โทรทัศน์ด้วยฟิล์ม 16 มิลลิเมตร ใช้เสียงพากย์ยังไม่ได้ใช้เสียงจริงของนักแสดง จึงเรียกว่าภาพยนตร์ไทยชุดซ่อนกลิ่น ออกอากาศทุกวันพุธและพฤหัสบดี เวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มหลังข่าวภาคค่ำ แพร่ภาพเดือนตุลาคม 2524 ถึงกุมภาพันธ์ 2525 ทางช่อง 7 สี จะออกอากาศเป็นตอนๆ เหมือนละครโทรทัศน์เช่นกัน สำหรับภาพยนตร์ไทยชุดซ่อนกลิ่นมีความยาวประมาณ 44 ตอนจบ กำกับโดยคุณจรัญ พันชื่น นำแสดงโดยปริศนาวงศ์สิริ นางเอกยอดนิยมทางทีวีไทยในสมัยนั้น ซึ่งรับบทซ่อนกลิ่น และคุณจักรมหาชัย รับบทเป็นเอกพลพระเอกของเรื่อง
ไม่จบ สิ้น